ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ คณิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยค่ะ ค่ะน้องๆท่านใดเคยนึกไหมคะว่า เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว คิดไหมคะว่าตนเองเป็นผู้ที่มีวาสนา ค่ะและการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่จัดว่าเป็นพุทธบริษัทด้วยแล้ว สิ่งนั้นก็นับว่าเป็นมหาวาสนาทีเดียวนะคะ ค่ะจริงอยู่นะคะที่ว่าศาสนาทุกศาสนานั้น ย่อมจะสอนให้คนทำดีแล้วก็มีความสุข แต่ถ้าว่าสุขใดเล่านะคะจะเสมอเหมือน สุขแห่งผู้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ค่ะและถึงแม้ว่าพุทธบริษัททุกรูปทุกนามนะคะ จะไม่ใช่ผู้ที่พ้นจากสังสารวัฏก็ตาม แต่นั่นนะคะก็ยังนับว่า เขาเป็นผู้ที่มีวาสนาดี กว่ามนุษย์อีกหลายล้านคนนะคะ ที่เขาจะได้มีโอกาส รู้ว่า มรรคมีองค์8นะคะ ที่สามารถจะพาเขาไปสู่นิโรธนั้นเป็นอย่างไร ค่ะแต่น่าเสียดายนะคะ ที่ยังมีมนุษย์อีกประเภทหนึ่งนะคะ เขามักจะมองข้ามหนทางนี้ไป ทั้งๆที่ เขาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว บางคนนะคะ ซ้ำร้าย ก็ยังก่อกรรมทำเข็นกับผู้อื่น ไม่ว่าจะกับคนหรือว่าสัตว์ เขารู้หรือไม่นะคะว่าผลแห่งกรรมที่เขาได้สะสมไว้นั้น มันจะสนองตอบคืน มาหาเขาอย่างไร และเขาจะได้ทุกข์ทรมานกับความ ชั่วที่เขาได้ทำไว้เพียงไหน วันนี้นะคะกฎแห่งกรรมเราก็จะนำเสนอในเรื่องราวของชายผู้หนึ่งนะคะ เขาก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพ่อของเขานะคะ ในสมัยที่คุณพ่อของเขายังบวช มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้แก่ชนรุ่นหลังนะคะ เราไปฟังกันดูนะคะว่าชายผู้นี้เขาจะเล่าถึงคุณพ่อเขาอย่างไร คุณพ่อของผมเคยบวชเรียนมานานพอสมควร ในฝ่ายธรรมยุตนิกาย ก่อนที่จะมีความจำเป็นต้องสึก แล้วภายหลัง ท่านจึงได้มาครองเรือนกับคุณแม่ของผม แต่เนื่องจาก เพราะท่านเคยผ่านโลกมาในด้านดีนานพอสมควรนี้เอง ท่านจึงมักที่จะนำเอาเรื่องอันเป็นกุศล มาชี้ชวนชักนำให้บรรดาญาติมิตรลูกหลาน ได้ปฏิบัติตาม สิ่งหนึ่งที่ท่านชอบปฏิบัติ ก็คือในตอนเย็นๆของวันที่ท่านว่าง ท่านก็มักจะเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ในสมัยเคยเป็นพระธุดงค์ให้ลูกหลานฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณพ่อผมได้เล่าว่า ในสมัยที่ท่านและหมู่คณะสงฆ์ ได้มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งในยุคนั้นก็จะเป็นยุคบุกเบิกของพระสายป่า ที่จะกระจายแสงธรรม สู่เหล่าพุทธบริษัท ก็เป็นธรรมดาอยู่เองในการที่จะเบนแนวความคิดแบบเดิม ก็คือการนับถือผีของชาวบ้าน ให้พวกเขาทั้งหลายนั้นเปลี่ยนมานับถือพระรัตนตรัย ย่อมจะเป็นเรื่องที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างหนักทีเดียว วัดในละแวกนั้น ก็มีแต่เดิมอยู่หรอก แต่ว่า พระเณรที่จำพรรษาอยู่นั้น มิได้มีความตั้งใจจะประพฤติตามพระธรรมวินัยแต่ประการใด แล้วพวกพระเณรเหล่านั้น ก็ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวหรือว่าชักจูงชาวบ้าน ให้ดื่มด่ำในพระธรรมคำสอนได้เลย ชาวบ้านส่วนใหญ่ในละแวกนั้น จึงเชื่อผีมากกว่าเชื่อพระ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงได้ยากกว่า การเปลี่ยนแปลงทางด้านวัตถุ เรื่องของภูตผีปีศาจ จึงได้ถูกปลูกฝังกันมาชนิดฝังหัวแล้ว การที่พวกเขาจะเปลี่ยนใจไปเชื่ออย่างอื่นนั้นย่อมยากอยู่ คุณพ่อเล่าว่า ขณะนั้น ชาวบ้านในย่านนั้นได้แบ่งกันเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่เชื่อในพระรัตนตรัย1กลุ่มที่ยังดูท่าทีแล้ววางเฉย1และกลุ่มไม่ยอมเชื่อและต่อต้าน1ในบรรดาแต่ละกลุ่มทั้งหมดนี้ท่านได้บอกว่า กลุ่มที่น่าจะได้รับความสงสารมากที่สุด ก็คือกลุ่มสุดท้าย ท่านบอกว่าที่น่าสงสารก็เพราะ บุคคลที่มีไฟกองใหญ่ตั้ง3กองลุกโพลงๆอยู่ในหัวใจตลอดเวลานั้น ย่อมได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส และคนพวกนี้จะไม่น่าสงสารได้ยังไง ไฟอะไรครับที่ว่ามันไหม้อยู่น่ะ หลายเสียงถามด้วยความกังขา ก็ไฟโลภไฟโกรธไฟหลงน่ะสิ คุณพ่อได้ตอบช้าๆบางคนถึงแม้จะมีฐานะดีร่ำรวย แต่พวกเขาหาได้มีความสุขไม่ เพราะวันทั้งวันจิตใจของเขานั้น มันจะระอุอยู่แต่กับความอยาก ความอิจฉากัน ความอาฆาต ยิ่งเห็นชาวบ้านเริ่มให้ความศรัทธา ในคณะของพระธุดงค์ พวกเขาก็จะยิ่งร้อนรุ่ม ในการต่อสู้ระหว่างฝ่ายธรรมะกับอธรรมนั้น บางครั้งแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นไปได้ คุณพ่อได้เล่าต่อว่า ฝ่ายต่อต้านนั้นจะทำทุกรูปแบบ เพื่อที่จะขับไล่พระธุดงค์คณะนี้ออกไปจากท้องถิ่นของพวกเขา อย่างเช่นสถานเบา เขาก็จะเที่ยวยุแย่ให้บรรดาญาติมิตร ว่าพระเหล่านั้นเป็นพระบ้า วันทั้งวันเอาแต่นั่งหลับตา หรือไม่ก็เดินวนไปวนมาอยู่ที่เดียว ข้าวปลาอาหารก็เทรวมกันลงในบาตรหมด กินเหมือนหมูเหมือนหมา สารพัดที่พวกเขาจะพูดยุแย่ให้ผู้อื่นเห็นคล้อยตาม หนักขึ้นมาหน่อย ก็แกล้งเอาอาหารบูดเน่าห่อใส่บาตรเวลาท่านออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ในยามเช้า บางรายหนักจริงๆ ถึงกับเอาอาวุธปืนไปยิงสัตว์เล็กสัตว์น้อยแถวๆบริเวณที่พระสงฆ์ท่านทำความเพียรอยู่ ทำนองว่าข่มขู่ให้ท่านหวาดกลัว ญาติโยมที่เขาศรัทธาต่อพระธุดงค์คณะนี้ จึงทนดูไม่ได้ ไปว่ากล่าวตักเตือนก็กลับถูกตีรวนหาเรื่องไปต่างๆนานา แต่ถึงแม้ว่าฝ่ายต่อต้านจะก้าวร้าวข่มขู่อย่างไรก็ตาม คณะสงฆ์ผู้มุ่งในความหลุดพ้นเหล่านี้ ท่านก็ยังคงถือเอาความสงบเป็นที่ตั้ง ท่านมีแต่การให้อภัย อโหสิกรรมต่อผู้ที่ยังมืดมน ท่านถืออุเบกขาธรรมเป็นที่ตั้ง ซ้ำยังตักเตือนญาติโยมผู้ที่มีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปตอบโต้กับผู้ที่ยังเห็นผิดเป็นชอบอยู่นั้น ท่านให้ใช้ความสงบเข้าต่อสู้กับความกร้าวร้าวรุนแรง มันเป็นความต่อสู้ ของความเย็นและความเร่าร้อน และในบรรดากลุ่มผู้ต่อต้านทั้งหมดแล้ว ก็ได้มีเจ๊กฮวด เป็นผู้นำโดยปริยาย เนื่องจากเจ๊กฮวด แกเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดี และเพราะฐานะที่ดีของแกนี่เอง แกจึงใช้อำนาจเงินและอิทธิพล ออกทำการรวบรวมหาพรรคพวก ต่อต้านพระธุดงค์ แกมักจะเป็นคนคอยบงการถึงวิธีการต่อต้านในรูปแบบต่างๆ แล้วบรรดาลิ้วล้อ ก็จะออกปฏิบัติตามคำสั่งแล้วแต่ความถนัด เจ๊กฮวด มีอาชีพหลักคือขายหมู ขายทั้งหมูเป็นแล้วก็หมูชำแหละ ส่วนอาชีพรองก็คือเปิดบ่อนการพนัน ในทุกเช้า เจ๊กฮวดจะออกไปควบคุมลูกน้องที่นำหมูไปฆ่าอย่างโรงฆ่าสัตว์ แล้วกำกับการแสดงไปจนถึง เนื้อหมูไปส่งเขียงที่ตลาดสด แกถึงจะกลับ กว่าฐานะแกจะเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้ ไม่ทราบว่าหมูต้องตายไปเพราะคำบงการของแก กี่ร้อยกี่พันตัวมาแล้ว พอตกสายหน่อย บรรดาขาโบก โบกก็คือการพนันชนิดหนึ่ง ทุกวันนี้ก็นิยมเล่นในท้องถิ่นภาคอีสาน ขาไพ่ทั้งหมด ก็จะทยอยมารวมกันที่บ้านของเจ๊ฮวดโดยไม่ได้นัดหมาย เพราะว่าบ่อนเถื่อนแห่งนี้เปิดตั้งอยู่นานแล้ว จนเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ก็พวกบรรดาขาไพ่ทั้งหลายแหล่นี่แหละ ที่เจ๊กฮวดแกเกลี้ยกล่อมให้เข้าขบวนการเดียวกับแก แกใช้วิธีหาเสียงแบบผู้แทนสมัยนี้ มีทั้งการล้มหมูเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงเหล้ายา โฆษณาชวนเชื่อต่างๆนานา ซึ่งบรรดาลิ้วล้อบางคนก็เป็นเดือดเป็นแค้นตามคำชักชวนของเจ้าพ่อไปด้วย และมีอีกไม่น้อย ที่เอออไปด้วยเพราะแค่เห็นแก่ลาภปาก เวรกรรม ไม่รู้ว่าแกเป็นเดือดเป็นแค้นอะไรนักหนา แกถึงได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลงเมามัวมืดมน สร้างเวรกรรมขนาดนั้น นับวันเจ๊กฮวดยิ่งทวีความรุนแรงของการต่อต้านยิ่งขึ้น แกแสดงออกด้วยการประกาศจะจัดการฉลองศาลปู่ตาประจำคุ้ม3 วัน 3 คืน เนื่องจากปีนั้น กิจการขายหมู เจริญรุดหน้ากว่าทุกปี มีการเตรียมการอย่างใหญ่โตก่อนถึงวันงาน เจ๊กฮวด กำหนดเอาวันแรกของงานฉลองศาลปู่ตา ให้ตรงกับวันเพ็ญเดือน 6หรือว่าวันวิสาขบูชา นั่นเป็นเพราะว่าแกทราบมาว่าในวันนั้นจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์ ในคณะพระธุดงค์ แกคุยว่า ลองแข่งกันดูซิ ว่าระหว่างพระผีบ้ากับเหล้ายาที่แกจะมาเลี้ยงคนนั้น ใครจะแน่กว่ากัน ดูเอาเถิด ความมืดมนของคนผู้นี้ มันมีมากมายขนาดไหน แต่แล้ว ก่อนที่งานฉลองของเจ๊กฮวดจะเริ่มขึ้นไม่กี่ชั่วโมงนั่นเอง แกก็เริ่มมีอาการป่วยอย่างฉับพลันทันที แกมีอาการป่วยที่หนักและพิสดารมาก จนญาติของแกต้องประกาศล้มเลิกงานฉลองผีของแกไป คุณพ่อผมเล่าว่า อาการป่วยของเจ๊กฮวด ที่ชาวบ้านทั่วไปเห็นก็คือ แกจะมีอาการชักกระตุกเป็นพักๆในขณะที่ชักนั้น แกก็จะกรีดเสียงร้องดัง เหมือนเสียงของหมูตอนถูกลากเข้าไปสู่โรงฆ่าสัตว์ไม่มีผิด ร้องโหยหวนแทบไม่น่าจะเชื่อว่าคนจะมีเสียงร้องออกมาได้อย่างนั้น ในตอนแรก เมื่อแกไม่ชักก็จะมีอาการเหมือนคนปกติทั่วไป พูดคุยรู้เรื่อง กินข้าวกินปลาได้ แต่ถึงบทจะชักขึ้นมาแล้วก็ ชักขึ้นมาเฉยๆเงินทองที่มีอยู่มากมาย ได้ถูกนำมาใช้ในการรักษาพยาบาลอย่างไม่อั้น ส่วนหมอที่ไหนว่าดี พวกเขาก็หอบหิ้วกันไปรักษา แต่ว่าผลที่ออกมาก็เหมือนกัน คือหมอไม่สามารถรักษาได้ และที่ซ้ำร้าย ก็คือหมอบางคนหาสมมติฐานของโรคไม่พบ และนับวันคนที่รู้จักกันและบรรดาลิ้วล้อ ก็เริ่มหายไปทีละคนสองคน เพราะเมื่อเห็นลูกพี่มีอันเป็นไปด้วยโรคพิสดาร ก็ชักแยงๆ คงมีแต่ลูกเมียกับเจ๊กฮวดเท่านั้น ที่ทนเฝ้าดูแลกันต่อไป อาการของเจ๊กฮวดทรุดลงเรื่อยๆ อาหารที่เคยกินได้ก็กลับไม่ยอมกิน แกจะทำตาเหม่อลอย แล้วทำปากขมุบขมิบเหมือนจะพูดอะไรออกมาแต่พูดไม่ออก อาการชักก็ย่นระยะความถี่มา ชักบ่อยเข้า คือตอนเริ่มป่วย ก็ชักวันละ 7-8 ครั้ง แต่พอมาระยะหลังนี้อาการชักจะเพิ่มเป็นวันละ 14-15 ครั้ง หนักเข้าจริงๆเสื้อผ้าก็ไม่ยอมนุ่ง ลูกเมียนุ่งให้ก็จะฉีกออกทั้งหมด ชักหรือไม่ชัก แกก็จะร้องกรีดสลับกับเสียงครางฮือๆอยู่ตลอดวัน สารรูปของแกผิดไปจากเจ๊กฮวดคนเดิม แต่ก่อนแกเป็นคนอ้วนท้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้ แกเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เนื้อตัวเน่าเฟะเหม็นคละคลุ้ง เพราะว่าแกได้นอนเกลือกกลิ้ง อยู่ตลอดเวลา ตอนดึกๆด้วยแล้วเสียงร้องของแกยิ่งก้องไปไกล จนผู้คนได้ยินถึงกับขนหัวลุกเลยทีเดียว และแล้ว วันสุดท้ายแห่งชีวิตมืดมนของแกก็มาถึง วันนั้น ไม่ทราบว่าเป็นความเผลอเลอของผู้ใดที่ไม่ได้ดูแลประตูห้องของแก คงเป็นเพราะว่าลูกเมีย ทนความจำเจอยู่ในสภาพที่ต้องยอมรับอาการป่วยของเจ๊กฮวด จนทั้งหมดเกิดความเคยชิน จึงไม่ได้ใส่ใจดูแลแกนักในระยะหลัง ตอนดึกของคืนวันนั้น แกจึงได้วิ่งหนีออกจากห้องที่ใช้ขังแกอยู่ ชั้นล่างของบ้านสองชั้นหลังใหญ่ แล้วแกก็โซซัดโซเซ ร้องไปในความมืด กว่าลูกเมียจะรู้ตัวออกมาตาม ก็สายเกินไปเสียแล้ว ศพของเจ๊กฮวด นอนจมปลักควายริมทุ่งที่จะขึ้นชายป่า ที่คณะพระธุดงค์ท่านตั้งขึ้นเป็นสำนักสงฆ์ คุณพ่อจบการเล่าประสบการณ์ในอดีตของท่านลงท่ามกลางความเงียบสงัด ของผู้ที่นั่งรับฟัง และจนบัดนี้ ก็ยังไม่มีใครทราบ ว่าทำไมก่อนตาย เจ๊กฮวด จึงได้มุ่งหน้าไปทางที่ตั้งสำนักสงฆ์ของพระธุดงค์เหล่านั้น ค่ะก็ไม่ทราบนะคะว่ากรรมใดที่ทำให้เจ๊กฮวด แกได้รับผลกรรม ที่หนักหนาปานนั้นนะคะท่านผู้ฟัง แต่ที่แน่ๆนะคะ ใครก็แล้วแต่นะคะที่ได้ทำกรรมกับพระอริยสงฆ์ เราถือว่า กรรมนั้นเป็นกรรมหนักแล้วก็สนองตอบต่อผู้กระทำนั้นรวดเร็วนะคะ
สะสมกันวันละเล็กวันละน้อย อย่าท้อถอยทำสิ่งดี
แต่ทางที่ดีนะคะสะสมกันไปนะคะความดีแล้วก็ละเว้นความชั่วเป็นสิ่งที่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะน้องๆ
เด็กทุกคนมีสิ่งดีในจิตใจ เด็ก
ทุกวัยจะปลอดภัยไกลจากพานหากทุกการรับประคองกรองให้ดีเราจะมีคนดีๆเพื่อให้สังคม
สะสมกันวันละเล็กวันละน้อยอย่าท้อถอยทำสิ่งดีกันต่อไปเมื่อถึงวัยจะเติบโตไปไกลเราเต็มใจทำกันไปไม่มีวันลืม
เด็กทุกคนมีสิ่งดีในจิตใจ เด็กทุกวัยจะปลอดภัยไกลจากพานหากทุกการรับประคองกรองให้ดีเราจะมีคนดีๆเพื่อให้สังคม
เมืองไทยจะยืนยง จะมั่นคง เพราะเด็กดี จงช่วยกันวันนี้ทุกชีวิตจะสุขสมบูรณ์
ค่ะเรามาฟังนิทานกฎแห่งกรรมกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านท่ามะปรางอำเภอเมือง ในจังหวัดพิษณุโลก ค่ะในที่แห่งนั้นนะคะ ก็จะมีคนจีนผู้หนึ่ง ชื่อว่าเหงา เขามีภรรยาเป็นคนไทยชื่อว่านางสาย สองคนผัวเมียได้ทำมาหากินด้วยการตั้งร้านผัดหมี่ แล้วก็ทำเกาเหลาขาย เป็ดไก่ที่จะต้องใช้ในการปรุงอาหารนั้น เขาก็จะเลี้ยงไว้เอง สำหรับไว้ฆ่า แล้วก็ทยอยทำกันไป ไม่ต้องอนาทรร้อนใจ การค้าของสองผัวเมีย ก็เจริญมาตามลำดับ อยู่มาวันหนึ่ง เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2441 นางสาย ผู้เป็นภรรยาได้ป่วย ตอนนั้นก็เป็นโรคอหิวา จีนเหงา จึงได้เชิญขุนเภสัชพิเศษ ซึ่งไปอยู่ที่ตำบลนั้นไปทำการรักษา ในขณะที่อาการของนางสายกำเริบ มีลมตะคริวเข้าท้อง และก็ปวดมวนร้องครวญคราง คุณเภสัชได้ตรวจดูเส้นลมตามร่างกายของนางสายแล้ว เพื่อที่ขุนเภสัช จะได้เลือกวางยาดับความเจ็บปวดตามความรู้ของแก ขณะที่ขุนเภสัชกำลังตรวจอยู่นั้น ก็ได้ไปคลำพบในท้องของนางสาย ตรงใต้ลิ้นปี่ ก็จะมีก้อนกลมๆรู้สึกว่าบีบแล้ว ก็จะมีเสียงดังกรอบแกรบอยู่ในนั้น เหมือนกับกระเพาะไก่ ที่กำลังกินข้าวเปลือกลงไปใหม่ๆธาตุไฟยังไม่ค่อยยุบ ขุนเภสัช จึงมีความประหลาดใจจึงได้พูดดังๆว่า เอ๊ะทำไมในท้องจึงมีกระเพาะไก่เต็มไปด้วยข้าวเปลือกเกิดขึ้นได้ และขุนเภสัช จึงได้เรียกจีนเหงา สามีของแกมาคลำดูด้วย เมื่อคลำดูแล้ว จึงถามว่า มีกระเพาะไก่อยู่จริงไหม จีนเหงานิ่งไม่ตอบ แต่สังเกตเห็นว่า จีนเหงามีอาการตกใจ ขุนเภสัชจึงว่าแก่จีนเหงาว่า เมียของลื้อน่ะ เจ็บครั้งเนี้ยอาการหนักมากนะ โทษครั้งเนี้ยเพราะว่าลื้อและเมียของลื้อไปฆ่าเป็ดไก่มาทำของขายมากต่อมาก จีนเหงาได้ตกใจถามว่า แล้วจะให้อั๊วทำอย่างไรดีล่ะ นางสายเมียของอั๊วเขาจึงจะหาย ขุนเภสัชจึงได้บอกจีนเหงาว่า ให้จัดหาดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชามา แล้วให้หันหน้าไปตรงต่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชตั้งความสัตย์สาบานตนว่า ขอให้เมียข้าพเจ้าหายเจ็บด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะเลิกไม่ฆ่าไก่ฆ่าเป็ด ทำของขายอย่างที่เคยทำมาแล้ว จีนเหงา ด้วยความอยากให้เมียหายจึงได้ปฏิบัติตามขุนเภสัช แต่ก็ยังมีกระใจ นึกตั้งข้อแม้พูดออกมาว่า ถ้าภรรยาของอัวไม่หายถึงแก่กรรมไปแล้วเขาก็จะทำการค้าอย่างที่เคยทำต่อไป เมื่อเสร็จพิธีสัตยาธิฐานแล้วมิช้า ก็รู้สึกกันว่าอาการปวดร้องครวญครางของนางสาย ก็ค่อยทุเลาขึ้นมา ขุนเภสัชตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏว่า กระเพาะไก่เต็มไปด้วยข้าวเปลือกในท้องของนางสายเมื่อตอนก่อน ได้หายไป ให้จีนเหงาคลำดูบ้าง ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆบอกอย่างดีใจว่า คราวนี้ไม่มีกระเพาะไก่แล้ว ต่อแต่นั้นมาอาการป่วยของนางสายก็คลายไปเป็นลำดับ ไม่ช้า นางสายก็หายเป็นปกติ จีนเหงา ก็รักษาคำสัตย์ปฏิญาณอย่างมั่นคง โดยการเลิกฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำอาหารอย่างเด็ดขาด อาการโรคของนางสายที่หายได้อย่างประหลาดนี้ ทำให้ขุนเภสัชเอง ก็งงงวยไปเหมือนกัน เพราะว่าอาการโรคของนางสาย ที่มีกระเพาะไก่ในท้องนั้น เรียกว่ากรรมกำลังแสดงผลให้เห็นทันตาขึ้นมาแล้ว แต่ด้วยอำนาจความเชื่อมั่นของจีนเหงา ที่ทำตามคำของขุนเภสัชด้วยความจริงใจและมั่นใจ ในพุทธานุภาพซึ่งได้สถิตอยู่ที่หลวงพ่อพระพุทธชินราช กลับทำให้นางสายหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นการแสดงผล ทั้งข้างชั่วและข้างดีข้างชอบ ให้ปรากฏได้ในปัจจุบันนั่นเอง ค่ะอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่านะคะจากพระยาสุภกรบรรณสารที่ได้บันทึกเอาไว้ ในหนังสือโลกทิพย์นะคะท่านผู้ฟัง ค่ะพวกเราชาวพุทธทั้งหลายนะคะ ก็ไม่ควรประมาทอย่าคิดนะคะว่าสวรรค์นรกไม่มีความดีความชั่วไม่มี ใครที่คิดเช่นนั้นขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะความดีจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องสะสมกันไว้ให้มากๆนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงผลแห่งกรรมชั่วนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมก็หมดลงอีกแล้วนะคะ ค่ะก็หวังว่าคงจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ดวงดาววับวาวเคยเด่นพราวยังหล่น เมฆลอยเบื้องบนยังหล่นลง สู่ดิน หมู่มวลนกกามีปีกหลีกชีวิตปราณโผบินไม่ไหวร่วงดิ่งลงไป ทะเลลึกมีมวลหมู่ปลามากอยู่ ทั่วบึงน้องปู มวลหมู่ปลา มากมาย ก็ยังมิวายโดนเบ็ด เด็ดชีวิตมันถึงตายละไม้คลายชีวิตคน มืดมัวเด่นดี เพียงใด ร่ำรวยหรือเข็นใจ อับจน ไม่มีทางพ้น ความตาย จุดที่หมายเดียวกัน เป็นคนทั้งทีควรให้มีประโยชน์ ชาติไทยของเราควรรุ่งโรจน์